พามาชมแปลงทุเรียนกันต่อนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็มานะครับ มาดูกันนะครับว่า2เหตุผลนะครับที่ เราไม่ควรนะครับไว้กิ่งต่ำเกินไปนะครับทุกคน นะครับเหตุผลแรกนะครับถ้าเกิดว่า เราไว้กิ่งต่ำเกินไปนะครับทุกคน กิ่งด้านล่างนะครับก็จะอมความชื้นนะครับเก็บความชื้นไว้นะครับ ก็จะมีปัญหานะครับต่อ ระบบรากได้นะครับทุกคน และก็ เมื่อเราไว้กิ่งต่ำนะครับทุกคน ต้นทุเรียนเนี่ย นะครับก็ จะไม่ได้รับแสงแดดนะครับทุกคนแสงแดดก็จะส่องไม่ถึงนะครับก็ เป็นการป้องกันนะครับทุกคน ป้องกันแมลงนะครับป้องกัน โรค รากเน่าโคนเน่าได้นะครับเนื่องจาก แดดเนี่ยสามารถส่องถึงโคนได้นะครับทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะป้องกันนะครับเรื่องของ แมลงนะครับและก็ ป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่านะป้องกันเชื้อราไฟทอปเทอร่าได้นะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างนะถ้าเกิดว่าเราไว้กิ่ง ที่ค่อนข้างจะสูงนะเวลาต้นเนี่ย มีปัญหานะต้นมีน้ำไหลเยิ้มเนี่ยเราก็จะเห็นได้ทันทีนะครับทุกคน และก็เหตุผลข้อที่2นะครับที่เราไม่ควรไว้กิ่งต่ำ จนเกินไปนะครับทุกคนนั่นก็คือ เวลาเราเข้าไป ที่ต้นทุเรียนนะครับเราไป ตกแต่งกิ่งนะครับก็จะทำได้ง่ายนะครับก็ ทำให้เราทำงานได้สะดวกนะครับถ้าเกิดว่าเราไว้ กิ่งสูงนะครับประมาณเอวนะครับทุกคน ก็จะทำให้เราเข้าไปดู กิ่งนะครับเข้าไปดูแขนงเข้าไปดูต้นทุเรียนได้อย่างสะดวกนะครับทุกคน ซึ่งของผมนะก็จะไว้ประมาณ เอว นะครับทุกคน ซึ่งต่อไปนะครับกิ่งต่ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไว้ตัวจน มีลูกนะครับ กิ่งต่ำเนี่ย น้ำอาหารเนี่ยก็จะ ส่งมาไม่ถึงนะครับทำให้ลูก บิดเบี้ยวนะครับเสียรูปทรงได้นะครับทุกคน ก็ ทุเรียนเล็กนะครับก็ควรตัดแต่งกิ่งนะตั้งแต่ 2-3 ปีขึ้นไปนะครับทุกคนเพราะว่า ระบบรากอะไรเขาสมบูรณ์แล้วนะเมื่อเราแต่งกิ่งเนี่ย นะก็จะมีแตกยอดนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ เป็นการแบ่งปันนะ2เหตุผลนะที่ไม่ควร ไว้กิ่งต่ำเกินไปนะครับทุกคนอันนี้ก็ แดดส่องถึงนะครับทุกคนแล้วก็ ช่วยลดโรคลดแมลงได้นะครับทุกคน ขอบคุณครับ